สวัสดีครับ บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับบอยก็เช่นเดิมจะพามารีวิวอีกหนึ่งคันที่เป็นกระบะ สี่ ประตู แต่วันนี้มารีวิวคือไม่ได้รีวิวธรรมดานะ จะมาแจ้งโปรโมชั่นด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการ สี่ ประตูครับที่ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวต้องดูคันนี้นะ ก่อนอื่นนะครับจะไปชมคลิปนะครับบอยรบกวนนิดนึงกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้บอยด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ รุ่นที่บอยจะพาปาพาลูกค้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องรุ่น สี่ประตูที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ ที่ นิยมอ่ะเอานี้เขาเรียกว่ามีความนิยมแล้วกันมาว่าแต่งกันเยอะมากนะครับ อยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นรุ่นอะไร ขวามือครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น DBL XLT หรือภาษาบ้านเราเรียกกันว่า สี่ ประตู XLT นะครับรุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแรงม้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะโอเคมาดูกันคันนี้ได้แต่งอะไรไปบ้างเขาเรียกว่า เดิมๆเนาะเขาเรียกว่าแต่งแบบ กรุบกริบนิดหน่อยแต่ว่าใช้เงินรถไม่เยอะนะนะครับผม อย่างแรกที่ลูกค้าเห็นเลยครับก็คือในเรื่องของกระจังหน้านะครับผมได้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบตะแกรงนะครับที่เป็นรูปม้านะครับตัวนี้พร้อมกับไฟสิวสามจุดรูปม้าตัวนี้ลูกค้าเลือกนะขอให้ทำสีหน่อยให้เป็นสีฟ้าอยากเป็นม้าสีฟ้านะ ก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะกระจังหน้าตัว XLT เนี่ยครับเราจะมีความเด่นอยู่ในเรื่องของตัวนี้สีดำด้วยนะครับเป็นสีดำเงานะครับหรือดำเปียโนนั่นเองนะครับจะไม่เหมือนรุ่นล่างๆที่เป็นดำดำด้านนะนี่เป็นดำเงา ถัดขึ้นมานะครับในเรื่องของสกรูปนะครับสกรูปตัวนี้เป็นสกรูปทรงสูงนะครับรุ่นนี้นะครับแบบนี้นะครับมีทั้งสูงแบบนี้หรือจะเป็นแบบเตี้ยก็ได้นะครับตัวสีนะครับก็ตัดเป็นดำอ่าแดงตัดดำนะครับตัวนี้ก็ดู สวยกลมกลืนดี นะครับ มาถึงในเรื่องของครอบไฟนะครับตัวครอบไฟตัวนี้ครับเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับเราทำมาเพื่อให้เสริมให้ดวงตาเนี่ยมันดุขึ้นแล้วก็ดูคมมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่ครอบก็จะดูโล้นๆเนาะ โอเคสเปคด้านหน้าของตัวไฟ อ่า XLT นะครับตัวนี้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นไฟแบบออโต้ด้วยเวลามืดหรืออะไรพวกนี้ไฟจะสว่างนะครับจะติดเองนะครับเราสามารถตั้งเป็นโหมดออโต้ก็ได้นะครับมันจะติดเองเวลามืดนะครับ ส่วนในเรื่องของไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็มีให้แล้ว นะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครบๆเลยถ้าเป็นรุ่น XLT นะครับ อ่าถัดมาดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับคิ้วล้อมันจะมีตั้งแต่หกนิ้วแบบนี้หรือเก้านิ้วหรือสามนิ้วแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับถ้าให้บอยแนะนำก็เป็นหกนิ้วนี่แหละ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับพร้อมกับหมุดทั้งหมดนะครับที่วิ่งให้หมุดตัวนี้เป็นติดหลอกนะครับจะไม่ได้เจาะกับตัวรถนะที่ยึดกับตัวรถจริงๆก็คือตัวน็อตด้านล่างนะครับ น็อตด้านล่างนี่คือยึดกับตัวรถแล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับแล้วก็ สาม เอ็ม อย่างดีนะครับเก็บงานสวยงาม นะครับไม่มีเลอะเทอะนะ มาถัดมาที่ด้านล่างนะครับแม็กตัวนี้ก็เริ่มจะมาใหม่อีกแล้วตัวนี้เป็นของ Oasis นะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับรัดกับยาง Monster นะครับ ขนาดยางตัวนี้จะเป็น เอ ที on Terrain นะ Monster จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับก็ลุยได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับลูกค้าก็ลุยได้ ด้านข้างนะครับตัวครอบแก้มเราก็จะมีให้นะครับเพราะว่าตัว XLT ถ้าครอบแก้มตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะเราต้องครอบเพื่อให้มันรับกับเป็นสีดำทั้งทั้งอ่าทั้งคันเลย ถัดมาด้านข้างก็ลูกค้าก็จะแต่งสาย clean ก็สติกเกอร์ก็จะเป็นแบบแค่ลายจะไม่มีคำว่า Ranger อะไรนะเป็นลายสาดโคลนปกตินะครับ พร้อมกับเบ้ามือนะครับเบ้ามือกันรอยตัวนี้ที่ติดให้นะครับเพราะว่าตัวเบ้าตัวนี้จะมีในเรื่องของการข่วนของเล็บแล้วก็แหวนเนี่ยจะทำให้เบ้านี้เป็นเป็นรอยนะเราก็เลยต้องครอบให้นะครับ ด้านบนในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์ก็มีให้นะครับอของ Ford จะไม่มีคิ้วกันศาสตร์ให้นะทุกรุ่นนะครับลูกค้าต้องติดเพิ่มเอานะครับตัวนี้ก็เป็นสี่ชิ้นเลย ถัดมาด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นในเรื่องของราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้เป็นจะมีเป็นสีดำแบบนี้หรือเป็นสีโครเมียมนะครับเดี๋ยวบอยจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับตัวราวหลังคาตัวนี้นะครับจะเป็นแบบว่าติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ซิลิโคนนะบอยไม่แนะนำให้ไปใส่รัดของเลยพวกนี้นะเพราะว่านานๆไปเดี๋ยวมันจะหลุดนะเพราะว่าอันนี้ติดเพื่อความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตแต่ว่าไม่หลุดง่ายนะวิ่งไปไงก็ไม่หลุดนะยกเว้นลูกค้าไปง้างหรือดึงออกนะแต่ถ้ามารัดของหนักๆก็จะหลุดอันนี้บอยไม่แนะนำ ด้านหลัง นะครับ เชื้อเพลิงของ Ford นะครับ จะเป็นดีเซลนะครับผมเติมดีเซล รองรับ บี เจ็ด นะครับ บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าฉุกเฉินสะดวกอย่างไหนเติมอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของแหนบบรรทุกของทาง Ford นะครับจะบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับถ้าจะบรรทุกมากกว่านั้น สองถึงสาม ตันเนี่ยลูกค้าก็ไปเสริมแหนบเอานะแค่หนึ่งแค่ หนึ่งจุดสาม ตันนี่ก็ว่าเยอะนะตันห้าก็ยังไหวนะครับผม โอเคมาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีในเรื่องของครอบไฟครอบไฟท้าย มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้าย ของ Ford นะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของไฟท้ายเช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้นะครับไฟท้ายของ Ford ทุกยี่ห้อนะครับอ่าทุกรุ่นนะครับ จะมีไฟท้ายที่มีช่องขนาดที่เท่ากันนะครับเพื่อในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเวลาใครขี่ตามหลังเราเราก็จะเห็นไฟเบรกชัดเจนไฟเลี้ยวชัดเจนแล้วก็ไฟถอยชัดเจนนะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆที่ว่าเล็กใหญ่เล็กนะอันนี้ก็จะใหญ่เท่ากันหมดเลยนะครับ พอด้านท้ายเราก็จะให้ในเรื่องของอ่าครอบกันรอยแบบมีดาบนะครับสเปคของ XLT นะครับก็จะมีกันชนท้ายมาให้จากโรงงานที่เป็นกันชนเหล็กนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดให้นะครับ ถ้า XLT จะมีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะนะครับเวลาถอยก็จะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลที่เป็นเส้นกะระยะเขียวเหลืองแดงนะครับผม โอเค คลิปนี้พามาดูสั้นๆเพราะว่าจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับในเรื่องของการดาวน์คันนี้นะครับผมแต่งแบบนี้ดาวน์แบบนี้ลูกค้าใช้เงินเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์มาหาบอยก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้แล้วก็หรือไม่ว่าจะไม่อยากคุยอ่ะไม่ไม่อยากพิมพ์โทรก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า แนะนำสองอย่างเลยทั้งแอร์ทั้งโทรจะดีที่สุดนะครับวันนี้ไปแล้วบอยชาโคจบการรีวิวเท่านี้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงยินดีให้บริการนะครับลูกค้าทุกท่านไม่ว่าจะอยากได้เป็นรุ่นไหนลองเข้าไปดูในช่องบอยแล้วกันแล้วก็แคปมาว่าอยากจะได้แบบนี้แต่งแบบนี้นะครับแล้วมาคุยกันดูนะครับผมวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ
Bass in your face.